ไฟต้อง shot feel อย่างนี้แหละ มันต้อง shot feel อย่างนี้
ตอนนี้อยู่ที่ช่องปลาร้า เอฟ ซี
ไฟต้อง shot feel อย่างนี้แหละ shot feel อย่างนี้
ขอโทษด้วยแอดทำคลิปนี้ช้าไปหน่อย อะไรครับนี่ คู่นี้ <laughs> เมื่อพี่เก๋กลับมาหาแน็กชาลีกลับมาไลฟ์สดด้วยกันครั้งที่สามงานคู่จะหวานเจี๊ยบขนาดไหน หรือจะตีกันไปไปดูกันก่อนไปก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยนะคะไปไปดูกันเลย
มันต้อง shot feel อย่างนี้
เดี๋ยวขอร้องขอร้องแม่กำลังอยากฟังขอเพลง
งานนี้พี่แน็กถึงกับยกมือไหว้พี่เก๋เลย
ให้เขาได้นอนอย่างมีความสุขร้อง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 
กำลังเพลินเลย
ดัง shot feel กันเลย หวานเจี๊ยบ
Getting me, getting me through the night.
พี่แน็กเต้นเป็น background ซะด้วย
My best life,
พี่เก๋ถึงกับขำยังประสานเลยงานนี้
best life.
พี่เก๋กับพี่แน็กทำใจ เอฟ ซี สุดๆไปเลย อาส่งออปป้าสุดๆไปเลยงานนี้
พี่เบลลังนกยังมีประโยชน์กว่าพี่อะ
คืออะไรอ่ะเออลงนกมีประโยชน์กว่า
พูดอะไร
จับมือ
หมดเวลา
อืมหมดเวลาเร็วจัง
จับมือทีนึง
อะไรอะเอาอยู่ดีๆก็มาตะกลางไลฟ์อย่างเงี้ยงง
พี่แน็กคิดเธออยากจับมือละมั้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมไปตกคลองมา
ตกคอที่ไหนเนาะพี่แน็กชาลี
ผมตกคลองมีใครอยู่กับผมบ้างวันนั้นอ่ะหลายคนแม่งเป็นห่วงผมเยอะมากเลยผมตกคลอง
ชอบเล่นอะไรแผลงๆซีเขาก็เป็นห่วงนะสิ
พี่แน็กอย่าเรียกแป้งนะหนูเสยคางให้
นึกว่าผม อะไร อะไร
ว่าแล้วต้องตีกันเกือบโดนเสยคางแล้วไง
คนแม่งโอ้โหเอ้ยผมขอโทษก่อน
เรียกเขาพี่พี่ต้องมาเตือนหนูต้องมาเตือนขอโทษหลายๆรอบเลยเพราะว่าหนูเห็นพี่พูดหลายรอบแล้วหนูเสยให้
ผมขอโทษนะครับไม่นะ ผมขอโทษครับ
พี่แน็กขอโทษอย่างไวโดนเสยคาง
ผมขอโทษจริงๆครับผม
เป็นมวยอยู่นะคุณ
ผมขอโทษครับ
ฉันเป็นมวยอยู่นะคุณ
แล้วไงไลฟ์ไม่ถึงมีมวยคู่เอกให้ดูซะแล้ว
เขาต่อยหนักมากนะผมจะบอกให้ใครเห็นตัวเล็กเนี่ยต่อยโคตรหนัก
สงสัยพี่แน็กเคยโดนซ้อมมาแล้ว
แล้วหลังๆต่อยลิ้นจี่ผม
คนดูอย่าขำพี่พูดได้อีกแล้ว
ก็ไม่โดนสักหมัดไม่ดีขึ้นเลยพี่แน็ก
เขาต่อยลิ้นจี่ผม
ไอ้ลิ้นจี่เนี่ยลูกแดงๆหนามด้วยใช่ไหม
โอ้โห
ลิ้นปี
แล้วหลังครับผมเริ่มอ้วนผมเริ่มอ้วนอ่ะแล้วลิ้นจี่ผมมันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน
สงสัยจะชอบกินลิ้นจี่นะพี่แน็ก
ลิ้นจี่อยู่ตรงไหน
เขาอยู่ไอ้ตรงเนี้ยที่คุณจิ้มลิ้นจี่ผมเนี่ย
ตอนนี้พี่เก๋เริ่มโมโหแล้วต้องจัดสักหมัดแล้ว
ลิ้นปี
อะไรอย่าพิมพ์ห้าห้าเยอะดิอย่าพิมพ์ห้าห้าเยอะเดี๋ยวโดนแบนจริง
ผู้เชี่ยวชาญในการโดนแบนจริงๆ
เฮ้ยวันนั้นผมตกคลองมีใครอยู่บ้าง
ไปตกที่ไหนมา
ขนาดพี่เก๋ยังไม่รู้เรื่องนี้เลย
ตกคลองแบบตายแต่ไม่ตาย
ไม่น่าไม่
หมดคำสิว่าวเกือบตายแต่ไม่ตาย
น่าขึ้นมาได้นะ
เสียดายเหมือนกันวันนั้นไอเราก็นึกว่าเราจะได้ไปนรกชั้นเจ็ดแล้ว
รีบไปไหนแต่งงานกับพี่เก๋ก่อนแฮ่
ตกคลองไปปุ๊บอะผมผมผมตกคลองไปปุ๊บอะผมก็ว่ายน้ำเล่นไปเลยชั่วโมงหนึ่งพอผมว่ายน้ำชั่วโมงหนึ่งผมก็นึกได้อ้าวแม่งเอ้ย
อ่ะไงคะ
แม่งเอ้ยโดนหมัดแน่ๆงานนี้พี่แน็ก
มันต้องเจอแล้วพี่พูดอีกแล้วนะ
ผมอยู่ ขอโทษนะครับ
ป้ายสวยรวยกว่าเขาอีกแล้วพี่แน็ก
ผมลืมไปคือไลฟ์ผมนะครับผมขอโทษที่ผมพูดคำว่ามาแรงออกไปนะครับผม
ดีนะรีบขอโทษก่อนไม่งั้นโดนหมัดแน่
แม่ลงแม่ลง
เอ่อทำอะไรพี่ทำอะไรเหรอ
กด ปักหมุดเหรอคะ
ปักหมุดให้ลูกค้าหน่อยเลย
เล่นจนลืมปักหมุดให้ลูกค้าเลยงานนี้
คุณลูกค้าคะปักหมุดยังไงล่ะคะ
ปักหมุด
นี้จะได้ค่าขนมน้องแมวปะเนาะงานนี้
ถ้าเพื่อนๆเนี่ยว่านึกอะไรไม่ออกเยี่ยมใครที่ว่าโรงพยาบาลนะครับผม
พบาล
อ่าโรงพยาบาลหรือว่าแบบใครที่แบบว่า
เล่นไปเรื่อยนะพี่แน็กลงพยาบุยก็มา
กินของแท้รู้ป่ะ
แม่งอีกแล้ว
ผม
เสยสักทีนะหนูเสยแล้วนะ
ไม่ต้องทำอะไรว่ายอยู่นี่แหละงานนี้
มา
ได้ครับอะไรก็ได้ครับ
มวยจีนอ่ะมา
หมวยจีนครับ เฮ้ยเฮ้ย
โดนมวยจีนซัดแน่ๆพี่แน็กงานนี้
ผมจะรู้ว่าอะไรมันเป็นไปได้หมดมีสิ่งหนึ่งที่คุณเป็นไปได้แต่ว่า
คุณสะกิดฉันบ่อยเกิน
พี่แน็กจะทำอะไรก็ผิดไปหมดเนาะวันนี้
งั้นทำไงดีวะ
คุณยิง มันเคี้ยว
ยังไงวันนี้ก็โดนพี่เก๋มันเที่ยวแล้วงานนี้
มันมีสิ่งหนึ่งอ่ะคุณมีแฝงอยู่ในตัวแต่คุณอ่ะยังไม่เอาออกมาใช้ออกมาใช้เนี่ย
ไขมันเหรอคะ
ไขมันส่วนเกิน
อะไรครับเนี่ยโยงมาเรื่องไขมันได้อย่างไร
คุณรู้ป่าวว่าคุณเป็นอะไรในในระดับโลกได้คุณเป็นนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ ได้
พี่แน็กเห็นแววมวยกงเลยงานนี้
อะไรวะ คุณมาเวลไหนเวไหนคะเนี่ย
คุณนี่คือสุดยอด
พี่แน็กจะปั้นเป็นนักมวยแล้วงานนี้
ปั๊บปั๊บออกมันไป ผมมองผิดผมมอง
โอ้โหคอแทบเพชรอะ
ผมมองผิดไป
เฮ้ย
โค้ชยกมือไหว้อีกแล้วขอโทษมองผิดไปหน่อย
ผมขอโทษ ผมมองผิดไปผมขอโทษแต่ผมเคยเห็น
อ๋อไม่ทุกคนมันต้องมีกระสอบทรายค่ะ
พี่เก๋ยังไม่จบต้องให้พี่แน็กเป็นกระสอบทรายให้
TikTok เป็นบุญคุณต่อผมมากเลยนะ
พี่พินเล็ก
อ้าวผมพูดจริงๆว่าให้เพื่อนๆใน
พี่พี่ไหว้ใครอ่ะ
TikTok ที่ดูเรา
อ๋ออ๋อ
จะไม่ให้แฟนคลับรักได้ยังไงไหว้สวยขนาดนี้
เบลลังนกรักใครให้มอบเบลลังนก ผมให้คุณครับ
เผลอเป็นไม่ได้หวานกันอีกแล้ว
นกเนี่ยคือผมก็มีความสุขผมอยู่กับคุณเนี่ยผมก็มีความสุขมาก
พูดเข้าเรื่องได้ตลอดหวานเจี๊ยบ
คุณพูดดีๆคุณแน่ใจคุณพูดจริงหรือเปล่า
พี่แน็กกินสำลักแล้วมั้งงานนี้
คุณพูดจริงหรือเปล่าคุณฉันอัดเสียงไว้หมดแล้วเนี่ยคนดูในไลฟ์เห็นหมดแล้ว
งานนี้มีคนแอบเขินแล้วหนึ่งตำแหน่ง
คุณจะเขินอะไรคุณจะเขินอะไร
พูดเองเขินเองนักเลงพอแฮ่
ทำไมมันกลืนไม่ค่อยลงแล้ววะ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณ
เพราะความรักมันจุกอกไงแฮ่
ไม่ได้กินข้าวนึกออกปะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ใช่ครับที่ผมได้อยู่กับคุณ
โอ้หวานอะไรเบอร์นี้คู่นี้
คุณนะคะ
เบลรังนกใครมอบใคร
ก็คือ
ถึงกับพูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวเชียวงานนี้
ใครชอบใครก็มอบไปทิ้งเหรอ
เออ เมาเบลรังนกแล้ววะ
เมาลังนกหรือเมารักกันแน่งานนี้
หนึ่งสองสาม
ไม่เหรอ ไม่เหรอ
พี่แน็ก
ผมผมรักคุณเนี่ยพอละ
ทำหน้าแมวน้ำดีๆบอกรักซะแล้วงานนี้
น่าจะเป็นยังไงก็ได้
พี่แน็ก รังนกมันก็หวานพอแล้ว
เออ
เจอดอกนี้สวนไปเออแน่งานนี้
มันไม่ได้หวานอย่างเดียวชาทั้งตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันเข้าเส้นลงเส้นเลือดเนี่ยตอนเนี้ยหายใจเป็นเบลรังนก
ว่าหายใจเป็นที่เก๋ซะอีกงานนี้
ไหนอะแมวน้ำหนึ่ง
หลอน ได้ครับ
สอง ฮึบ
ทำไมผมจะเป็นหน้าอะไรก็ได้
มาแล้วหน้าแมวน้ำในตำนานแฮ่
อันเนี้ยเราคู่จิ้นหรือคู่จริงอะไร
ของผมเนี่ยจริงเสมอ จริงแท้แน่นอน
ยืนยันแล้วนะคู่จริงแน่นอน
ให้ผมพูดเรื่องหนึ่งมาล่ะพูดไปนี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบผมพูดได้ป่าวเนี่ย
น่าจะไม่ได้ค่ะ
เขามีความลับกันด้วยหรือว่าเกี่ยวกับของขวัญวันเกิดแน่ๆ
อยากพูดอยากพูดอยากพูด
มีคนแอบเขินแล้วหนึ่งตำแหน่งงานนี้
อันแน่
โอ้โหเออเออ
อ่ะพูดพูด
แล้วก็ได้มาไลฟ์กับคุณเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากนะครับผมเป็นความรักที่เก็บไว้มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่น่ารักที่ผม
ฉันก็ดีใจ หนู หนูเตรียมคำให้แล้วเนี่ย
คุณกล้าพูดปะล่ะ ผมเคยเคย
มีคนหัวเราะเสียงสูงแล้วงานความลับจะถูกเปิดเผยไหม
เคยเคยเคยขอคุณกี่ครั้ง
เอายังอ่ะ เดี๋ยวปล่อยนะ
ผมเคยขอคุณกี่ครั้ง ฮะ
อะไรขออะไร
โอ้ยเป็นเรื่องที่แบบเราคิดว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตเราคุณชอบนึกว่าผมพูดเล่นอ่ะผมคุณพูดไปดิ
ก็คือพี่นายขอตังค์แกนะคะ
ตลกไม่ใช่ตังค์
รอฟังตั้งนานสรุปขอตังค์ซะงั้น
เฮ้ยผมไม่เคยขอตังค์คุณไม่ได้บาทเดียว อ้าวไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เออเออเชื่อเราจะขออะไรได้อีกล่ะคะยกเว้นขอตังค์อ่ะมันคนขอตังค์ก็เขินอยู่นะคนมาขอตังค์อ่ะ
อ่ะ อ่ะ นี่ นี่
งานนี้จะได้รู้ก่อนเนาะความลับคืออะไร
เฮ้ยตัวขอยืมตังค์อะไรเงี้ย
ไม่ไม่เอาจริงเอาที่เอาแบบจริงเนี่ยพูดไปผมผมโคตรอายเลย
ปิดไลฟ์ค่ะ
พี่เก๋ถึงจะปิดไลฟ์เลยงานนี้อะไรเนาะ
อย่าไปอายอย่าไปอาย
ผมเคยขอผมเคยขอขออะไรคุณครั้งแต่คุณนึกว่าแบบมันเป็นเรื่องพูดเล่นอ่ะ
พี่แน็กเป็นคนส่ง
ไอเนี้ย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 
โอ้มีคนเดาถูกก็เหรองานนี้
ไอเนี้ยไอเนี้ย
คำ
คำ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 แกล้งเขิน
คำแรกขนาด
เราไม่อาจรู้ได้แต่เราแอบเชียร์ไปเรื่อยๆนะจุ๊บจุ๊บ
เออ
แล้วเพื่อนๆล่ะมีความเห็นยังไงเม้นจบแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่นซับเย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บห้าหมื่นซับไปด้วยกัน